ดีใจมากแล้วก็วันนี้มีเป็นการทำงานที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ
จริงๆวันนี้เห็นน้องๆหนูๆเยอะมาก
ใช่
อยากเล่นสามช่า
เออ
เฮ้ยมี
เดี๋ยวพี่ร้องแล้วน้องๆเต้นโอเคไหมคะ
เต้นด้วยนะ
โอเคไหม
โอเคไหม
เดี๋ยวเต้นไม่ได้ก็ไม่เอาด้วยกันนะโอเคไหมจ๊ะเฮ้ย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 
ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพื่อเข้าใจว่าฉันจะสร้างสร้างไปไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปออกไปไม่ได้ ไม่ได้ก็ ยังไงเธอก็ไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ ฉันก็คงต้องก็พอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มทีไม่ได้ก็ ยอดสุดยอด ถูกใจไหมจ๊ะ ถูกใจไหมคะโอเคไหมคะ ถูกใจ
มันต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ เหนื่อยอ่ะ
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เดี๋ยวมันเพลงอื่นไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้
มันจะเหนื่อยละสิ
นะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่มจะหอบ
อ่ะ เมื่อกี้ยืนนิ่งเลยนะเด็กๆแล้วสามคนเนี่ย
จริง
บอกว่า คนนี้หนักสุดเลยหลังๆมาคนนี้ชอบหนักสุดนะ
มันไม่ไหวจริงอ่ะมันสนุกอ่ะเพลงเนี้ย
มันม่วนเนาะเพลงเนี้ย
อ่ะ
จ๋า ดีใจอ่ะดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะคะทุกคนน่ารักมากค่ะจริงๆ ทุกครั้งเวลาออกงานหลังๆมาแบบคนเยอะเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เปิดใจมาดูพวกเราพิกซี่นะคะถ้าดูครั้งนี้แล้วติดใจหรือว่า
ใช่
อยากให้พวกหนูแก้ไขบอกมาได้แล้วครั้งหน้าต้องมาเจอกันอีกนะคะโอเคไหมคะ
ใช่
อยากเจอทุกคนในอีกหลายๆงานแล้วก็
ดีใจ
หวังว่าทุกๆคนจะอยากเจอพวกเราเหมือนที่พวกเราอยากเจอทุกๆคนนะคะ
ใช่ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องๆด้วยนะคะที่พาน้องๆมาหาพวกหนูมีน้องโดนขี่หลังคุณพ่อโดนขี่หลัง
ต้องอันนี้มีใครแบบว่ามาดูพิกซี่ครั้งแรกบ้างคะวันนี้
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่
วันนี้มาดูพิกซี่ครั้งแรกอันไหนใครดูพิกซี่ครั้งแรกอยากดูเพลงอะไรเป็นพิเศษคะ เดจายู เอาอะไรอีกมีได้เดจายูอันหนึ่งเอาเพลงอะไรอีก ฟีด ฟีดอีกหนึ่ง
Not bad อีกหนึ่ง
แป๊บนึงนะแต่ละเพลงเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยๆทั้งนั้นเลยนะ เอาอย่างนี้ถ้ามีเพลงที่ทุกคนขอมาทุกคนจะช่วยร้องช่วยเต้นหรือเปล่า เอ้ยเสียงดังมากดีใจอ่ะ เดี๋ยวเราไปร้องไปเต้นพร้อมๆกันนะคะ เชื่อว่าวันนี้เนี่ยทุกคนจะได้ร้องได้เต้นเพลงที่ทุกคนพูดออกมาแน่นอน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมกันมาหมดทุกเพลงเลย
ใช่ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเพลงเหนื่อยๆเนี่ย <laughs> ขอพักเบรกสักนิดนึงหลังจากการที่เราเต้นสามช่ามาแล้ว
เป็น feel medium หน่อย
ใช่เพราะว่า
เร็วขึ้นมานิดนึง
ใช่ว่าเพลงเนี้ยไม่ร้องไม่ได้จริงๆแล้ว
อ่าฮะ
จริง
ก็เป็นเพลงที่อยากจะมอบให้กับทุกๆคนเวลาเราไปเจอแต่ทุกคนทุกครั้งเลย
ใช่
ใช่
ค่ะเป็นเพลงที่อยากบอกทุกคนนะคะว่าทุกคนเนี่ย
น่ารักเกินต้านมากค่ะ
น่ารักเกินต้านค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
หนึ่งทางหนึ่งทาง